こんにちはโปเต้です สวัสดีนะครับโปเต้ครับ วันนี้เรากลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับ กับช่อง Skin-Mind by Potae เย้ สนุกเวอร์สนุกมากๆ คราวนี้นะครับวันนี้เป็นวันของน้ำตบในตำนานที่เลอค่านะครับ เป็นแบรนด์มาจากประเทศฝรั่งเศสนะครับ ซึ่งตัวนั้นก็คือน้ำตบ Estee Lauder ตัวนี้นะครับ ซึ่งตัวนี้เป็นสูตรที่พัฒนาใหม่ และเขาพัฒนามาเพื่อผิวของคนเอเชียนะครับ ตัวนี้ขออนุญาตอ่านชื่อนะครับ Estee Lauder Micro Essence Skin Activating Treatment Lotion Fresh with Sakura Ferment ชื่อยาวมาก ยาวเวอร์ เราขออนุญาตเรียกกันสั้นๆว่าน้ำตบซากุระนะครับ เพราะจริงๆแล้วเขาคือรุ่น original ของเขานะครับ คือตัว Micro Essence รุ่นก่อนที่ไม่ใช่ซากุระเนี่ยครับ เป็น original เนี่ย ตัวนั้นเราเรียกกันว่าน้ำตบนางฟ้านะครับ ส่วนตัวนี้ก็คือน้ำตบนางฟ้าสูตรซากุระนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขามีอะไรดีนะครับ ซึ่งขวดที่ผมซื้อมานี้เป็นขนาด สองร้อยมิลลิลิตร นะครับ เดี๋ยวอยากดูตัวกล่องใช่ไหม นี่ครับกล่องเขาเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ นี่ด้านข้างจะเป็นเขียวมิ้นท์นะครับ นี่ครับ อันนี้ผมซื้อจากห้างใกล้บ้านนะครับ แล้วก็ได้พูดคุยกับ บี เอ นิดหน่อย แล้วก็เลยจัดออกมาเลยครับผม แล้วก็ได้ลองใช้มาแล้วประมาณ สอง เดือนนะครับ สอง เดือนใช้ต่อเนื่องนะครับ นี่คือลดไปเท่านี้เอง นานแน่นอน ส่วนตัวบรรจุภัณฑ์เขาเป็นขวดแก้วนะครับ ฝาก็สีทองไฮโซหรูหราเชียวล่ะนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขามีอะไรโดดเด่นหรืออะไรที่มันเจ๋งสำหรับขวดนี้นะครับ Estee Lauder นะครับเขามีน้ำตบออกมาด้วยกันนะครับสองสูตรนะครับ สูตรแรก original นะครับ ตึง original เนี่ยชื่อว่า Estee Lauder Micro Essence นะครับผม และสูตรที่สองนะครับก็คือ Estee Lauder Micro Essence สูตร Sakura Ferment นะครับ สูตรแรกเนี่ยน่าจะเป็นขวัญใจของคนที่มีผิวแห้งนะครับ เพราะว่าเขามีสารในกลุ่มของ Humectant นะครับ คือ Hyaluronic Acid นะครับ ซึ่ง Hyaluronic เนี่ยหรือที่เราเรียกกันว่าไฮยาลูรอนเนี่ยเขาช่วยเรื่องอะไร เขามีคุณสมบัติโดดเด่นเรื่องให้ความชุ่มชื้นแก่ผิวนะครับ ซึ่งเหมาะมากกับคนที่ผิวแห้ง แต่อาจจะเป็นที่น่ารังเกียจนิดๆของคนที่มีผิวมันนะครับ เพราะว่ามันจะยิ่งเยิ้มนะครับ ส่วนสูตรที่สองเนี่ย hyaluronic ไม่มีแล้วหรอ มี ไฮยาลูรอนิกก็ยังมีอยู่แต่ว่าเขาก็ปรับให้น้อยลง แล้วเนื้อผลิตภัณฑ์ก็จะบางเบากว่าตัวแรกมากเลยนะครับ เนี่ยคนผิวมันกับคนที่มีผิวผสมเนี่ยใช้แล้ว work ครับ ชอบแน่ๆ เราเห็นไหมครับว่าตรงขวดเนี่ยเขามีลายสกรีนเป็นกลีบดอกซากุระนะครับผมน่ารักมากตะมุตะมิเลย ดอกซากุระแสดงว่าอันนี้ต้องมีส่วนผสมที่เป็นตัวชูโรงของเขานะครับ มาจากสารสกัดของดอกซากุระแน่นอน ซึ่งไม่ใช่ดอกซากุระธรรมดา จะธรรมดาได้ไง นี่เป็น story ของประเทศญี่ปุ่นเลย ก็คือต้องเป็นดอกซากุระที่มีกลีบสองชั้นนะและดอกซากุระที่มีกลีบสองชั้นนะครับ คนญี่ปุ่นเขาเรียกกันว่ายาเอะซากุระนะครับผม ยาเอะซากุระมีลักษณะดอกเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูติ้ง ยาเอะซากุระมีลักษณะดอกที่เป็นกลีบสองชั้น ฉะนั้นเขามีความหนาความฟูมากกว่าซากุระทั่วไปที่เราเคยพบเห็นแน่นอน และถ้าใครอยากดูอาจจะต้องตามไปดูไกลหน่อยนะครับ ที่จังหวัดอิวาเตะนะครับผม ทีนี้ทาง Estee Lauder เนี่ยก็ได้นำดอกยาเอะซากุระเนี่ยครับมาหมักบ่มรวมกับสาเกลีและยีสต์จากดอกซากุระนะครับ ซึ่งได้มาจากสวนในจังหวัดคานาซาวะนะครับ และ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 ยังไม่หมดนะครับ ยังมีสารสกัดจากสาหร่ายคอมบุและถั่วเหลืองนะครับ ซึ่งสารสกัดทั้งหมดเหล่านี้นะครับ เขาจะไปช่วยการทำงานที่สนับสนุนกัน และช่วยเรื่องของผิวที่กระจ่างใสนะครับ ลดรอยดำ รอยแดง กระชับรูขุมขนนะครับผม หรือแม้กระทั่งรอยสิว ริ้วรอยเล็กๆนะครับ ที่ตื้นๆที่เพิ่งเริ่มเกิดได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเทคโนโลยีที่ทาง Estee Lauder ได้นำมาใช้กับผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับ ว่าเขามีเทคโนโลยีที่ดีๆ อะไรบ้างนะครับผม มีทั้งหมด สาม เทคโนโลยีนะครับผม ซึ่งจะขออนุญาตให้ข้อมูลโดยการอ่านโพยนะครับ ตึ้งเทคโนโลยีตัวที่หนึ่งนะครับคือ Micro Target นะครับ ซึ่งมีความเบาดังน้ำนะครับ ซึมเข้าสู่ผิวได้ง่าย ทำให้ผิวชุ่มฉ่ำนะครับ ส่งเสริมพื้นฐานผิวที่ดี และปรับสมดุลผิวให้ดีขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับผม เทคโนโลยีตัวที่สองนะครับ Micro Nourishing นะครับนำพาส่วนผสม Micro Nutrient และ Bio Ferment นะครับ ที่มีความเข้มข้นสูง ให้ซึมเข้าสู่ผิวได้ง่ายมากขึ้นนะครับผม และเทคโนโลยีตัวสุดท้ายนะครับผมก็คือ Micro Active นะครับ ช่วยเสริมประสิทธิภาพในการทำงานของผิวให้ดูอ่อนเยาว์และบำรุงและรีเซ็ตผิวให้ดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง เดี๋ยวเรามาดูเรื่องของเนื้อสัมผัสและกลิ่นนะครับว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้น้ำตบซากุระตัวนี้นะครับเขามีกลิ่นและเนื้อสัมผัสเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเทให้ดูนะครับผม อันนี้นะฮะนี่คือลักษณะฝาของเขาเป็นอย่างนี้นะครับ จะมีตัวล็อกอยู่สองฝั่งนะครับ แล้วหัวก็จะเป็นจุ๊บแบบนี้ปรึ้งอ่าเดี๋ยวเราจะใช้วิธีเหยาะนะครับ เห็นไหมครับ เป็นน้ำเลยครับ น้ำเหลวๆเลยครับผม เนื้อเบามาก กลิ่นก็คือ รู้สึกได้ว่าเป็นกลิ่นแบบ หมักๆนะครับ เป็นกลิ่นหมักบ่ม ซึ่งจริงๆแล้วถ้าใครใช้น้ำตบของ เอส เค ทู นะครับ อันนั้นน่ะก็จะมีความคล้ายๆกับตัว Estee Lauder ตัวนี้นะครับผม กลิ่นเป็นกลิ่นหมักๆ ซึ่ง ในในการหมักนี้น่าจะเป็นซากุระแน่นอนล่ะครับ แต่ว่าดอกซากุระมันไม่ได้มีกลิ่นหอมขนาดแบบโอ้โห กุหลาบอะไรอย่างเงี้ย ไม่ใช่นะครับ แต่กลิ่นไม่แย่นะครับ แต่ใครถ้าไม่ชอบกลิ่นหมักๆเนี่ยผมว่า อืม ก็อาจจะกระโดดข้ามไปก่อนก็ได้ครับ แต่ว่าผมจะบอกว่าตัวนี้มีแอลกอฮอล์นะครับ เกิดการหมักบ่มสาเกลี หมักยีสต์ หมักดอกซากุระขนาดนั้น แอลกอฮอล์เกิดแน่นอน เพราะมันก็คือการหมักเหล้านั่นนะครับ อ่า แต่ไม่แย่นะครับ ผมบอกเลย ไม่แย่ แต่ถ้าถามว่าหอมไหม ก็ ก็ไม่ค่อยหอมอ่ะ <laughs> แต่มันดีก็ต้องใช้ ใช้ไปเลย แต่แค่เรื่องกลิ่นมันก็มองข้ามไปเถอะ มันให้ผลลัพธ์กับผิวที่ดี เราก็น่าจะโอเคแล้วใช่ไหมล่ะ ส่วนวิธีการใช้ของผมนะครับ ที่ผมใช้อยู่ทุกวันนี้ก็คือผมใช้เป็นแบบ โลชั่น essence นะครับ ผมก็คือเหยาะลงมือแล้วก็กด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 ไปบนหน้านะครับ แต่ถ้าใครอยากใช้แบบโทนเนอร์ก็ได้นะครับ แต่ผมว่าเนื้อมันจะ อืม มันหนึบหนึบไปหน่อย ไม่ ไม่เหมาะนะ ถ้าถามผมว่าไม่เหมาะที่จะมาเช็ดเป็นโทนเนอร์นะครับ โทนเนอร์น่าจะต้องเป็นเนื้อที่เป็นน้ำแบบน้ำมากๆนะครับ แต่ตัวนี้มันไม่ได้น้ำจ๋าๆมากสักขนาดนั้นนะครับผม ถ้าเทียบกับตัวก่อนหน้านี้นะครับ ก็คือตัวโคเซ่นะครับ อันนั้นใช้เป็นโทนเนอร์ได้เลยครับ เพราะว่านั้นน้ำแบบน้ำเหลวมาก แต่นี้เขามีความเนื้อหยุ่นๆในในเนื้อผลิตภัณฑ์นะครับผม ก็ไม่ได้เหมาะที่จะเป็นโทนเนอร์เลย อ่ะ คราวนี้ถ้าใครอยากจะลองใช้เป็นมาสก์ล่ะ ได้ไหม ได้เลยครับ ถ้าไม่กลัวเปลือง เพราะราคาเขาสูงใช่ไหมครับ แล้วถ้าจะใช้เป็นมาสก์ก็คือต้องเหยาะมากให้สำลีชุ่มฉ่ำ หรือคุณจะมีมาสก์แผ่นเป็นสำเร็จรูปนะครับ ในร้านไดโซะคุณก็ไปซื้อมาแล้วก็เหยาะใส่แก้วนั้น แล้วก็ให้มันอิ่มตัวสักแป๊บหนึ่งคุณก็ดึงมาสก์ขึ้นมาโปะไว้กันหน้า แล้วก็ทิ้งไว้ ห้าถึงสิบห้า นาทีนะครับผม ก็ลองดูก็ได้นะครับผม ใส่สเปรย์ล่ะ เป็นสเปรย์น้ำแร่ฉีดระหว่างวัน อืม ผมว่าเนื้อมันเหมาะที่จะใช้แบบ เป็น essence จริงๆอ่ะ ไม่ได้เหมาะที่จะเป็นแบบว่ามีวิธีการใช้แบบอื่นนะครับผม เดี๋ยวเรามาพูดกันถึงเรื่องผลลัพธ์ของการได้ใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับ น้ำตบซากุระตัวนี้นะคะ ว่ามีผลลัพธ์เป็นยังไงกันบ้างนะครับ โดยผมจะขอแบ่งเป็น ห้า หัวข้อนะครับผม ซึ่ง ห้า หัวข้อนั้นจะมีการให้คะแนนเป็นดาวนะครับ และดาวสูงสุดจะอยู่ที่ ห้า ดาว และน้อยที่สุดก็คือ หนึ่ง ดาว และที่สำคัญนะครับ ผมขอพูดจากใน feel ของคนที่มีผิวผสมและผิวมันเท่านั้นนะครับ คนผิวแห้งข้ามไปเลยนะครับ ผมอาจจะต้องขออนุญาตในคลิปนี้นะฮะ สำหรับผมแล้วผิวผสมและผิวมันความชุ่มชื้นเนี่ย ตัวนี้ผมให้ไปเลย ติ้ง สี่ดาวนะครับผม ซึ่งสี่ดาวเนี่ยก็เรียกว่าให้ความชุ่มชื้น กับผิวนี่อยู่ในระดับที่กำลังดีเลยครับ คือไม่น้อยแต่ก็ไม่มาก แล้วก็ใช้ได้ทั้งกลางวันและกลางคืนเลยนะครับผม ซึ่งระหว่างวันจะมันไหม กลัวว่าจะมันใช่ไหม ไม่ได้มันขนาดนั้นนะครับ มีความชุ่มชื้นมากกว่านะครับ และเขาให้สมดุลผิวที่ดีมากเลยระหว่างวันผิวหน้าเราอ่ะ มันดูคุมมันได้ ดูไม่มีแบบ feel แบบมันเยิ้มออกมาระหว่างวันอ่ะ อืม ส่วนหัวข้อที่สองนะครับ เรื่องรูขุมขน รูขุมขนเนี่ยคือกระชับรูขุมขนไหม อืม กระชับนะครับ นิดหนึ่งผมให้เท่านี้ครับ ตึง สามดาว คือกระชับได้แน่นอน แต่อย่างที่บอกไงครับว่าผมเองก็วนเวียนการใช้น้ำตบหลายๆตัว ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าตัวไหนเนี่ย ช่วยเรื่องรูขุมขนได้แบบปังๆนะครับ ฉะนั้นตัวนี้เอาไปกลางๆก่อนนะครับ เรื่องรูขุมขนก็คือสามดาวนะครับ และเรื่องต่อไปก็คือเรื่องสิว อืม เรื่องสิว ตึง เรื่องสิวก็เอาไปสามดาวเหมือนกันนะครับ ทำไมถึงสามดาว สามดาวเนี่ยคือผมจะบอกว่า เมื่อกี้ผมบอกว่าผิวมีสมดุลที่ดี ก็จะไม่มีปัญหาผิวต่างๆตามมานะครับผม ฉะนั้นสามดาวเนี่ยก็อยู่ในระดับที่ดี เพราะเขาก็ไม่สร้างปัญหาผิวเพิ่มให้กับเรานะครับ ต่อไปเรื่องของความขาวกระจ่างใสนะครับ อืม เอาไปเท่านี้เลย ตึง สี่ดาวเหมือนกันนะครับ ซึ่งถ้ามีตัวเมื่อวานเนี่ย ถ้าผมเอาตัวเมื่อวานก็คือเจ้าโคเซ่นะครับ น้ำตบผีดิบเนี่ย มาเทียบกับตัวนี้นะครับ เรื่องของความขาวกระจ่างใสเนี่ย ผมบอกเลยว่าผีดิบน่าจะเอาไปเลย ห้า ส่วนตัวนี้ก็ตามหลังมาติดๆเลยครับ สี่ นะครับ ให้ความขาวกระจ่างใสแน่นอนนะครับ แต่ว่าผีดิบเนี่ยให้ขาวค่อนข้างด้านๆนะครับ แต่ตัวเนี้ยเขาให้ผิวขาวที่เนียนใสกริบนะครับผม อืม ก็เขาคือ Estee Lauder นี่นะ ก็ต้อง เข้าใจเขาหน่อยนะ จุดๆนี้นะครับ ต่อไปหัวข้อสุดท้ายนะครับ เรื่องริ้วรอย ริ้วรอย อืม เอาไปเท่านี้เลยครับ ตึง สี่ นะครับ ริ้วรอยเนี่ยผมค่อนข้างเห็นชัด เพราะว่าเขาผมบอกแล้วว่าเนื้อเขามีความหยุ่นหยุ่นเขาไม่ได้เป็นแบบน้ำที่ระเหยออกไปได้เร็วนะครับ ไม่เหมือนกับตัวโคเซ่ใช่ไหม แต่ตัวเนี้ยเขาจะรักษาความชุ่มชื้นไว้กับผิว และมี balancing กับผิวระหว่างวันที่ดีมาก พอมี balancing เนี่ยจะบอกเลยว่าเรื่องริ้วรอยเนี่ย ถ้าในผิวเรามีน้ำหรือน้ำในผิวเราสมดุลดีนะครับริ้วรอย ก็จะไม่เกิดนะครับจำไว้เลย แล้วจะรู้ได้ไงว่าผิวเราอิ่มน้ำ หรือไม่อิ่มน้ำ เวลาคุณพลิกหน้าไปตามแสงเนี่ยแล้วมันเกิดวาวน้ำวาวแสงผิวมีความวาววาวนิดๆเนี่ยมีความ glow ดูแล้ว dewy พวกนี้นะครับ ผมบอกเลยนั่นคือผิวสุขภาพดี และเป็นผิวที่อิ่มน้ำนะครับผม ส่วนสุดท้ายนี้ผมจะบอกว่าตัวนี้มีแอลกอฮอล์นะครับผมแต่ไม่มีน้ำหอมนะ มีแอลกอฮอล์ ฉะนั้นถ้าใครแพ้แอลกอฮอล์นะครับ ก็ ข้ามไปก็ได้ แต่ถ้าดื้ออีกเช่นเคย ถ้าดื้ออยากลองใช้ ก็ไปหาขนาดทดลองหรือไซส์เล็กๆ มาลองใช้ดูก่อนก็ได้ครับ มันจะได้ไม่เสียดายถ้าเกิดอาการแพ้นะครับผม ผมขอเสริมจากหัวข้อเรื่องริ้วรอยนิดนึงนะครับ ว่าผมใช้เจ้าน้ำตบ Estee Lauder Sakura Ferment เนี่ย แล้วริ้วรอยผมดีขึ้นเนี่ย อาจจะไม่ใช่เพราะน้ำตบอย่างเดียวนะครับ คือผมใช้เจ้าน้ำตบ Estee Lauder Sakura Ferment เนี่ย คู่กับเจ้า Estee Lauder Advanced Night Repair Serum นะครับ หรือเจ้าตัวที่เขาเรียกกันว่า เอ เอ็น อาร์ ตัวนี้นะครับ คือผมใช้คู่กัน สอง ตัวนี้ ตอนกลางคืนเนี่ยจะใช้คู่กันนะครับ แต่ตอนเช้าเนี่ยผมจะใช้แค่เจ้าน้ำตบตัวเดียวนะครับผม ซึ่งพอใช้คู่กันแล้วเห็นผลแบบว้าวซุปเปอร์มากเลยครับ ก็เดี๋ยวตัวนี้ผมจะทำรีวิวแยกไปนะครับ รอติดตามชมกันได้เลยนะครับผม ตัวเนี้ยเขาเป็นตัวแบบเซรั่มในตำนานที่ทุกบ้านต้องมี เดี๋ยวผมจะสรุปให้สั้นๆนะครับ เกี่ยวกับเจ้าน้ำตบซากุระตัวนี้นะครับผม เรื่องของความชุ่มชื้นเนี่ยเขาช่วยให้ความชุ่มชื้นกำลังดีสำหรับผิวมันถึงผิวผสมนะครับผม สอง เรื่องของรูขุมขนเนี่ยเขาช่วยกระชับรูขุมขนได้ประมาณหนึ่งเช่นกันนะครับ สาม เรื่องของสิวเนี่ยคือเขาให้สมดุลผิวที่ดี ฉะนั้นการเกิดสิวใหม่เนี่ย ก็จะไม่ค่อยมีนะครับ แต่สำหรับคนที่เป็นสิวอยู่แล้วเนี่ยเขาช่วยลดสิวไหมเขาอาจจะไม่ได้ช่วยลดนะครับ แต่หลังจากสิวคุณหายไปแล้วเนี่ยเขาช่วยลดรอยสิวได้นะครับ รอยด่างดำอะไรพวกนี้ลดได้เลย แล้วก็เรื่องของความกระจ่างใสเขาให้ความกระจ่างใสแบบเนียนใส เป็นผิวสุขภาพดีนะครับ และเรื่องสุดท้ายเรื่องริ้วรอยเนี่ยเขาลดเลือนริ้วรอยได้ประมาณหนึ่งเช่นกันนะครับ รวมๆแล้วก็ถือว่าดีเยี่ยมเลย สำหรับน้ำตบตัวนี้นะครับผม เขามีแอลกอฮอล์และน้ำหอมไหม แอลกอฮอล์มีแน่นอนเพราะเป็นหมักบ่มนะครับ ส่วนน้ำหอมไม่มีนะครับ กลิ่นก็คือเป็นกลิ่นหมักๆเลย อืม ส่วนท้ายนี้ ใครอยากจะลองใช้เจ้าตัวนี้ก็หาตัวเล็กๆมาใช้ดูก่อนได้นะครับ แล้วก็ของปลอมทุกน้ำตบที่ผมพูดอยู่เนี่ยจริงๆก็แล้ว แบบทุก skincare เลยดีกว่า ของปลอมมีออกมาเยอะมากนะครับ ฉะนั้นการจะสั่งซื้อออนไลน์ให้ระมัดระวังนิดนึงนะครับ ไปดูคอมเมนต์ ร้านนะครับของร้านนั้นๆที่เราจะซื้อ แล้วก็ดูรีวิวของคนที่เขาได้ซื้อจากร้านนั้นๆเนี่ยว่าเป็นยังไงนะครับ แต่ถ้าทางที่ดีแล้วให้ผมแนะนำก็คือ <laughs> ซื้อเคาน์เตอร์แบรนด์หรอ ไม่ใช่ ผมก็จะแนะนำว่าให้ซื้อเวลาเขาจัดโปรโมชั่นเคาน์เตอร์แบรนด์เขาจัดโปรโมชั่นเช่เอ่อโปรโมชั่นเช่นโรบินสันเซ็นทรัลอะไรอย่างเงี้ยฮะเวลาเขาจัดโปรโมชั่นลดแบบ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ไปซื้ออย่างนั้นดีกว่า หนึ่ง สบายใจว่าได้ของแท้นะครับ แต่ถ้าไม่ทันโปรโมชั่นก็ถ้าใครมีบิลนะครับต่างประเทศนะครับ ก็ King Power ช่วยคุณได้ครับ คุณได้ของแท้แล้วคุณก็ได้ใช้มันนะบัดนาวเลยนะครับผม ส่วน ใครที่สนใจแล้วลังเลอยู่ว่า เอ๊ะซากุระดีหรือว่าตัวที่เป็น original ดี original เนี่ยให้ความชุ่มชื้นโดดเด่นมากกว่าตัวนี้นะครับ ถ้าใครต้องการความชุ่มชื้นที่ มากๆเนี่ยไป original เลยครับ จะดีกว่านะครับก่อนจากกันไปในวันนี้นะครับ ก็ผมขอบคุณมากสำหรับการรับชมในคลิปเนี่ยนะครับ แล้วก็ผมก็ทำตามความรู้ความสามารถของผมนะครับ ฉะนั้นอาจจะมีข้อผิดพลาดบางประการใดๆ ก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ และใครที่ใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้เหมือนกันนะครับ หรือผลิตภัณฑ์ตัวอื่นๆที่ผมได้รีวิวไปแล้วเนี่ย เรามาร่วมแชร์ประสบการณ์ไว้คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ หรือใครที่รู้สึกว่ายังลังเลกับการที่จะซื้อผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับ ทิ้งคำถามไว้ใต้คลิปนี้ได้เช่นกันตรึ้งนะครับผม แล้วถ้าผมมีโอกาสผมจะเข้าไปรีบตอบให้เร็วที่สุดนะครับ แล้วก็ท้ายนี้นะครับ กดไลค์ Subscribe และกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้มีพลังในการทำคลิปต่อไปอย่างเรื่อยๆนะครับผม ลาแล้วครับ วันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย さよなら。